สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Dumb Way to Climb ถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะ เป็นเกมแนวปีนป่ายครับ คล้ายๆเกมในคอมก็คือ Only Up คล้ายๆ Only Up ก็เป็นเกมนี้น่าจะเป็นเกมใหม่แหละ ซึ่งตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่ นี่ปุ่ม reset ก็คือกลับมาที่เดิม ปุ่มกระโดด แล้วก็ปุ่มล็อกเอาไว้วิ่งครับ ให้วิ่งเร็วขึ้น ส่วนตั้งค่ากราฟิกไม่มีครับ เป็นอย่างนี้แหละ โมเดลแบบง่ายๆครับ ใครที่ ชอบเกมนี้ หรือว่าชอบเกม Only Up ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ เป็นรูปยังไง ใครแบบดูสตรีมเมอร์หลายๆท่าน stream แล้วอยากเล่น ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ครับ ส่วนการเล่นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน มันสามารถกระโดดเกาะได้นะ มันเกาะเองเหมือนในคอมเลย อันนี้กดวิ่งผมกด มันก็จะวิ่งไวขึ้น นี่ครับ แค่เราเดินไปมันก็จะนี่ให้นะ เขาเรียกว่าอะไร จับให้ แต่ว่ามันจะไม่มีปุ่ม slow เหมือนในคอมนะครับ ก็จะมีแค่แบบล็อกเอาไว้วิ่งแค่นั้น แล้วก็แค่ นี่ครับ แค่กด แล้วก็จะมีเวลาจับเราว่าเราจะทำได้เท่าไหร่ ก็เดินไป โอเค นี่ ใครติดลม ในเกมในคอมก็ลองเล่นในมือถือได้นะ สามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะ แต่ส่วนมากก็เล่นที่บ้านดีกว่าครับ เดี๋ยวหัวร้อน เพราะว่าเกมนี้ก็เหมือนในคอมเลย ก็คือตกแล้วคือต้องเริ่มกระโดดใหม่นะครับ ส่วนตัวละครก็จะเป็นตัวเหมือน เห็ด เอ้ยไม่ใช่เห็ดเดี๋ยวเหมือนถั่ว คือน้องถั่วเขียวนั่นเอง แล้วก็โดดไปเรื่อยๆครับ ส่วนถามว่าแมปนี้ ไกลเหมือนในคอมไหม ผมยังไปไม่ถึงเหมือนกันนะ ถ้าไปถึงคลิปนี้ก็น่าจะยาวอยู่ครับ เพราะว่าเอาไปเล่นเองกันดีกว่านะ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะ แต่เท่าที่ดูนี่มันก็ดูเหมือนไม่ไกลเท่าไหร่นะ ก็ดูเหมือนใกล้ๆนะครับ โอเค แล้วก็ไปเลยครับโดด อันนี้เราต้องระวังนะครับ มันไม่มีสโลว์ตามที่บอกเลย มันไม่สามารถหยุดเวลาได้นะครับ เราวิ่งกดวิ่งไป ส่วน กราฟิกก็เท่าที่เห็นนะครับ ฉากหลังเท่าที่ดูก็ เป็นแค่เป็นภาพ PNG อะไรแบบนี้ ก็ เพื่อประหยัดสเปค ต้องบอกอย่างนี้มากกว่า ซึ่งเกมนี้ไม่ถึง 200 เมกมั้ง ตามที่ผมโหลดมานะ ประมาณ 100 กว่าๆเนี่ยแหละ ถามว่าใช้เน็ตไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะผมเปิดเน็ตไปตลอดเลย อาจจะไม่ใช้ก็ได้นะ โอเค มันมี2ทางว่ะ ไปทางไหนดี ลองวิ่งไปดูแล้วกัน ชึบ โอ้ ทางนี้ดูยากไปนะ มันต้องโดดซ้ายขวา อีกทางนึงมันจะเป็นยังไง โอเค ทางแบบไต่สะพานนะฮะ ถ้าตกไปก็เริ่มใหม่นะ อันนี้ไม่กดดันเลยเท่าไหร่ <laughs> สู้ๆเขาน้องถั่วเขียว เราจะไม่เป็นถั่วที่โดนต้มนะครับ นี่ เราจะไม่ตกลงไป น้องใส่หมวกแล้ว อย่างเท่ นี่ค่อยๆเดินนะ ไปชื้อไปชื้อกระดึ๊บไป ผมอาจจะไม่เสี่ยงเท่าไหร่นะ เพราะกลัวความสูงหน่อย มันจะเสียวๆหน่อย แต่ข้างล่างก็ไม่เหมือน Only Up นะครับ เพราะว่าอะไร Only Up มัน กราฟิกมันสวยนะ แต่อันนี้ก็มันก็สูงอยู่นะ ทำเล่นไปนะ นี่เพิ่งผ่านมา3นาทีเอง ไปชืบไปชืบกระดึ๊บไป เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้เลย ทั้งเกมอะ ไปชืบโอเค ปึ๊บ ยากอยู่นะเนี่ย เอาไว้แบบเกมนี้เอาไว้ได้แบบแข่งกับเพื่อนก็ได้นะ แบบให้เพื่อนเล่น แล้วเราก็เล่นต่ออย่างเงี้ย มันก็สลับกันเล่นนะครับ แล้วมาดูว่าใครใช้เวลาแบบเคลียร์ด่านนี้เสร็จไว อะไรประมาณนี้ ทางนั้นน่าจะทางนี้แหละ โอเค ถูกทางแล้ว กระโดดเลย <laughs> เฮ้ย เกือบตก ตกไปมันจะลงบนไหนเนี่ย โอ้บนพื้นเลยเนี่ย บางทีก็เสียวนะเนี่ย แล้วมันไม่มีทางไปต่อ ต้องวิ่งกระโดดไปใช่ ตื่นเต้นว่ะ กลัวตกเลย โอเค เอาละปรับเป็นเดินแล้วนะ ตรงนี้มันกระโดดเกาะได้เลย เดี๋ยวครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ชึบ เฮ้ย มีดอกไม้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้มัน จะถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็รีบๆโหลดแล้วกัน มีคำเตือนแค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเพื่อแบบตัวเกมมันปิดไปนะครับ โอเค มันโดดเกี่ยวหญ้าได้ปะเนี่ย ตกหญ้าปะวะ เฮ้ยชึบ โอเค เอาเราจะไปรถหรือจะไป ทางนี้ โอ้นั่นเจอกลวยด้วยอ่ะ โอ้โห ยากจัง ครับ เราวิ่งคนรถแล้วกัน ชึบ มา นี่มีลัมโบด้วยว่ะ ปึ๊บ ไม่ได้อยู่ ไม่ชึบได้อยู่ นี่ อ๋อ เซียนอยู่เว้ย เอาวะ เฮ้ย มันกลวยมันไอ้นี่จังอะ มันจะถึงไหมอะ โอเค โอ้โห หวาดเสียวอยู่โอ้ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นไหมตื่นเต้น มันคุมยากอยู่นั่นน่ะ อีกทางหนึ่งก็จะเป็น ไต่สะพานอะไรเนี่ยแหละ ไต่บันไดมานะโอเค ไม่ยากไม่ยาก อู้ เฮ้ยโอ้ ตอนนี้เหงื่อออกมือแล้วนะ โอเค เฮ้ยชิบ อันนี้ไม่ต้องวิ่งแล้วกันนะ เกาะโอเค เกาะโอ้ โอเคครับไป ตื่นเต้นอะ เสียวตกจังเว้ยเครียดเริ่มใหม่นะ ชึบ ชึบไอ้ เฮ้ยเอาวะนี่ต้องวิ่งโดดแล้วล่ะ เฮ้ย <laughs> ตัวแม่งจมลงมาเลยเว้ยให้ชึบมาโอเค นี่ต้องขึ้นไปบนรถไฟโอ้โหมีท่อด้วย มีช้างด้วยอ่ะ ตัวยังใหญ่ โอเคครับ ไอ้ชึบ ไอ้ชึบมาอยู่10 ล้อวันนี้เดินแล้วกันนะ ไอ้ชึบไม่กล้าโดดแบบพุ่งไปอ่ะเฮ้ย เกือบตกเกือบตก โอเคได้อยู่ครับ มาวิ่งแล้วกันนะ เฮ้ย โดดเบิ้ลโดดเบิ้ลเอาใหม่ใหม่ <laughs> ถ้ามีเสียงแบบเสียงดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับมันติดเต้น เหงื่อออกมือออกเท้ามาละ ฮึบโอเค โอ้โห โอ้เฮ้ยมันใกล้ถึงข้างบนแล้วนี่ ไม่อาจจะจบในคลิปนี้ก็ได้นะไอ้ทำไม่เล่นไป เฮ้ยมันไม่เกาะ <laughs> เฮ้ยตกว่ามันไม่เกาะอ่ะ เราต้องโดดใหม่ เมื่อกี้เราไม่ได้กดวิ่งเหรอ เอ้ย ยากอยู่นะไอ้ตรงเมื่อกี้ โอเค จะได้ทัวร์ ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวชิวไหวชิว ครับค่อยๆไป ใครที่เล่นจบเกมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับแล้วก็ไม่ขิงเวลากันใต้คอมเมนต์ได้นะ นี่ อือฮึ เฮ้ยนี่เริ่มช่ำเริ่มช่ำ เอ้ย <laughs> ตกว่าโห โอเคครับคลิปนี้ไปเท่านี้แล้วกันเป็นการรีวิวนะครับใครสามารถพิชิตได้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วย โอเค มาไปกันเท่านี้ฝากไว้กับพระอาทิตย์ตกหลอกๆแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในใต้คอมเมนต์แล้วลิงก์โหลดเกมนี้ก็จะทิ้งไว้ใต้ description นะครับนะครับไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย